Benz BlueTEC Hybrid AMG Dynamic ท็อปสุดนะฮะ อายุรถ 10 ปี ราคาหายไป 3,800,000 บาท โอ้โห บ้านได้เป็นหลังเลย คอนโดก็ได้หรูๆเลยนะฮะ ใครสนใจสเปคนี้อยู่ คันนี้สวยจริง ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะวันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถไปซื้อจากเจ้าของมาเลย นะครับเป็นรถบ้านนะฮะมือเดียวในเล่ม นะครับนี่คือ Mercedes-Benz E-Class e300 BlueTEC Hybrid AMG Dynamic ตัวท็อปสุดเลยนะฮะปี 2015 จดทะเบียนปี 2016 ตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ตอนที่ออกห้างป้ายแดงเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ ค่าตัว 4,490,000 บาท วันนี้ผ่านไป 10 ปีครับท่านผู้ชม เลขไมล์ใช้งานไปแล้ว 110,000 กิโล ก็ค่าเฉลี่ยปีหนึ่งก็ 11,000 เท่านั้น ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยมากๆเลยนะครับ วันนี้ราคาเหลือ 629,000 บาท ดูดิ ราคาหายไป 3,800,000 หายไปเยอะมากๆเลย นะครับแล้วผมต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยนะฮะ เจ้าของเดิม เป็นชาวจีนนะท่านผู้ชมเป็นชาวจีนมีอายุนะครับดูแลรักษาเนี่ยดีมาก body เนี่ยว่าสวยแล้วเนี่ยภายในยังเนียบเลยนะครับเดี๋ยวไม่เชื่อก็อย่าเพิ่งเชื่อนะอย่าเพิ่งเชื่อเดี๋ยวตามดูคลิปนี้ให้จบนะท่านผู้ชมประวัติก็ดีมากๆด้วยนะครับ นี่คืออุปกรณ์ของรถนะฮะคู่มือกุญแจสำรอง book service ต่างๆครบ ท่านผู้ชมดูดิ กุญแจเนี่ยเขายังใส่ซองหนังเลยเห็นไหม สวยมากๆนะฮะนี่อันนี้กุญแจสำรอง ดูการเก็บรักษา เนียบมากครับคันนี้นะฮะ แล้วมาเริ่มจากด้านหน้าครับท่านผู้ชม ไฟหน้าเนี่ยนะฮะก็ยังใสปิ๊งอยู่เลยรถมีอายุ10 ปีตัวนี้เป็น LED Intelligent Light System นะฮะมีไฟ Daytime 2 เส้น เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 6 จุด นะครับตัวนี้เลขทะเบียน 5 กไก่นน6992 กรุงเทพมหานครกระจังหน้าเป็นตัว AMG นะกล้อง 360 องศาสีสันเนี่ยนะฮะมีความเรียบร้อยนะฮะมีลิ้นโครเมียมเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมเนี่ยรถ 10 ปีเนี่ยนะฮะ ตาไฟยังใสอยู่เลยนะครับบ่งบอกว่าเขาดูแลดีนะครับอ่ะทีนี้มาดูโครงสร้าง โอ้โหท่านผู้ชมดูตามผมมาเลยนะ นี่คือ เครื่องยนต์นะฮะ 2.2 ลิตรดีเซลนะฮะรหัส OM651 บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมให้พละกำลังทำงานร่วมกันนะ231 แรงม้า 540 นิวตันเมตร เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์มากๆนะครับแล้วดูโครงสร้าง ดูฝากระโปรงต่างๆ นะฮะ marking จุดแต้มสีต่างๆนะฮะ เนี่ยเดิมสนิทเลยนะฮะท่านผู้ชม จนมาถึง นะฮะน็อตยึดฝากระโปรงรถ10 ปีน็อตไม่ขยับดูสิ ไม่ผ่านประแจมาก่อนเห็นไหมครับน็อตซอกน็อตอะไรต่างๆน็อตแก้มตัวที่1ตัวที่2นี่ตาปั๊มเห็นไหมตัวที่3ไล่เรียงมาจนถึงคานหน้า คานหน้าเนี่ยมันจะมีตาปั๊มอยู่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอาผ้าเช็ดให้ดู นี่ เห็นไหมตาปั๊ม Mercedes-Benz นะครับคานหน้าไล่เรียงมาเลยนะฮะเดิมสนิท เนี่ยสติ๊กเกอร์มอกยังอยู่เลยท่านผู้ชม เห็นไหมครับพลาสติกเนี่ยไม่กรอบด้วยนะ เป็นรถที่จอดในร่มนะครับไล่เรียงมา ดูนะดูตามผมมาเลยนะตาปั๊มเห็นไหมเนี่ยคานเดิมเห็นไหมครับ ตาปั๊ม Mercedes-Benz น็อตแก้มต่างๆจนถึงน็อตซอกน็อตยึดฝากระโปรง สมบูรณ์ครับแบบนี้เรียกว่ารถเกรด A นะฮะท่านผู้ชมน็อตไม่ขยับ ไม่มีชนแน่นอนและนี่คือเครื่องยนต์นะสตาร์ทอยู่ เดินนิ่งๆเรียบๆเลยนะครับ มาต่อกันที่ด้านข้างครับล้อแม็กอลอย AMG นะตัวท็อปสุดมาพร้อมกับยางมิชลินนะฮะต้องบอกได้เลยว่าสภาพพร้อมใช้ขนาดของยางนะฮะ 245/40 R18 ยางก็ยังปีใหม่ๆอยู่เลยนะใช้ได้อีกยาวๆครับ แล้วล้อแม็ก AMG เนี่ยไม่มีรอยเบียดฟุตบาทด้วย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะฮะมีกล้องด้วยนะฮะตัวนี้มีกล้อง360องศา มือเปิดเป็นโครเมียมคิ้วกระจกท่านผู้ชมดูสิ สวยมากนะฮะเป็นตัวท็อปสุด AMG ก็หรูหราครับนะฮะ ไซส์ใหญ่นะ benz ไซส์ใหญ่มาดูภายใน ผมเปิดฝาประตูนะฮะดูตะเข็บก่อนเลยเนี่ยดูสันลอนการขึ้นรูปของโลหะความสม่ำเสมอของสีเนี่ยเดิมสนิท ซิลิโคนต่างๆไล่เรียงมาจนถึง สลักเห็นไหมครับ เห็นไหมหมุดเดิมต่างๆเนียนกิฟทีนี้ดูภายใน นะฮะท่านผู้ชม เห็นไหมครับตกแต่งด้วยสีดำ พวงมาลัย AMG ท้ายตัดนะฮะเบาะหนังสภาพดีมากๆเลยดูเบาะนะมีด้านหลังดูนี่เก๊ะเกอะต่างๆเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมรถ10 ปีเนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่านะฮะว่าดูแลดีมากๆเลยเห็นไหมครับว่าวัสดุต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปุ่มสัมผัสต่างๆเห็นไหมครับไม่มีความชำรุดเสียหายเลย เห็นไหมครับคอนโซล ใหม่มากนี่บ่งบอกได้เลยว่าเขาดูแลดีเนี่ยดูที่เท้าแขนต่างๆหลังคาเห็นไหมครับไม่มีรอยเจิมรอยยันเป็นหลังคา panoramic sunroof 2 บาน สวยมาก มา นี่ครับ ตะเข็บดูเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชมประตูเดิมโอ้โหสวยจริงดูนี่ รถ10 ปีนะ ใหม่จริงนะฮะเหมือนกับรถที่บิ้วมาแล้วเหมือนกับรถที่ทำความสะอาดมาแล้วแต่ทั้งที่จริงรถเพิ่งซื้อเข้ามา ม่านข้างดูบางคันเนี่ยนะฮะก็จะขาดก็จะยับ นะแต่นี่บ่งบอกได้เลยว่าเขาดูแลดีท่านผู้ชม ชื่นชมเลยขอชื่นชม นะครับดูเบาะแถวที่2สภาพดีแอร์ออโต้นะแอร์กลางนะครับหลังคาเสาซีมีแอร์แบ็ก นะครับม่านหลังไฟฟ้าใหม่จริงครับใหม่จริงพรมยางด้วยอ่ะ benz ไหนๆก็ดู benz แล้วนะก็แกะดูตะเข็บได้ เห็นไหมนี่ ให้เห็นเม็ดอาร์คเห็นไหมครับหรือว่าจุดสปอร์ต นะครับเดิมๆ ใส่คืนให้เรียบร้อย นะครับคิ้วหลังคาท่านผู้ชมดูนะ เห็นไหมเนี่ยลูกยางนะสีดำเห็นไหมครับบ่งบอกว่ารถเนี่ย จอดในร่ม นะ shark fin ลูกยางเนี่ยเรารู้ได้เลยว่ารถจอดในร่มรถได้รับการดูแล นะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้าย 6 จุด ไฟเบรกไฟท้าย LED ติดทุกดวงเห็นไหม ไม่มีขาดกล้องมองหลังมีสัญลักษณ์ e300 BLUETEC HYBRID ใครหาอยู่นะ คันนี้10 ปีแล้วอ่ะหนึ่งในใจเลยนะ หนึ่งในใจเลยที่เขาดูแลดี นะฝาท้ายไฟฟ้านะตะเข็บเดิม ที่เก็บสัมภาระท้ายรถกว้างเห็นไหมครับ เนี่ยดู ท่านผู้ชมโอ้โหใหม่อะไรได้ขนาดนี้ นะ ใครได้ไปก็คุ้มอ่ะดูนะ ท้ายสวยด้วย ชื่นชมชื่นชมนะฮะชื่นชมเจ้าของจริงๆนะครับ ฝาถังน้ำมัน นะเติมดีเซลนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มา บานที่3นี่แกะลูกยางดู แกะได้นะ benz ก็แกะได้เห็นไหม เห็นไหมครับเก็บแกะตะเข็บให้ดูเนี่ยเหมือนกันเห็นไหมครับ ชัดเจน ใส่คืนให้เรียบร้อย นะครับ ใหม่ทั้งซ้ายและขวาดู มาตำแหน่งผู้ขับขี่มาดูกัน ดูตะเข็บ เหมือนเดิมเห็นไหมใหม่กริบ แผงข้างประตูท่านผู้ชมดูนะเนี่ยรถ10 ปีเนี่ยบางทีนะเนี่ยปุ่มสัมผัสต่างๆเนี่ยมันต้องซีดมันต้องจางมันต้องถลอกแต่เนี่ยเขาเนียนหมดเลยเห็นไหม เบาะ Memory Seat 3 ตำแหน่งจดจำหัวหมอนปรับได้นะ กระจกไฟฟ้านะฮะปรับพับไฟฟ้าทางขึ้น ดูเบาะนะ นี่คือเบาะผู้ขับขี่ดูหนังเดิมนะปีกเบาะไม่ทรุดนะเห็นไหม ได้ยังเดิมอยู่เลยท่านผู้ชมมีด้านหลังแผ่นไปตรงแป้นวางเท้าหน่อย นะฮะว่ารถคันนี้ไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำมานะฮะรับประกันให้ 1,000,000%นะครับ Push start ปลดเบรกมือไฟฟ้าไฟหน้าออโต้นะฮะเกียร์คอนะฮะพวงมาลัย AMG ดูหนังนะ หนังเดิม เห็นไหมครับมี Paddle Shift นะฮะเลขไมล์ 110,000 กิโล รับประกันไมล์แท้นะฮะสมบูรณ์จริงๆครับ เนี่ยหามือสองต้องหาให้ได้สภาพแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนานๆจะเจอสักทีขายรถแบบนี้ก็สบายใจหายห่วง step ต่อไปนะ มันดีหมดเลยอะ่ะ เดี๋ยวไปลองขับสักนิดหนึ่ง นะฮะว่าช่วงล่างเป็นอย่างไรอัตราเร่งเป็นอย่างไรไปกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมอยู่บนถนนจริงแล้วนะฮะกับเจ้า Mercedes-Benz E-Class e300 BLUETEC Hybrid ต้องบอกว่าวันนี้ประเทศไทย <laughs> พายุน่าจะเข้านะฮะครึ้มเลย ลองกันในวันฝนพรำๆโอเคอยู่ในรอบความเร็วต่ำๆนะฮะท่านผู้ชม นั่งสบาย ช่วงล่างมีความ firm นะแน่นๆเบาะนุ่มนะเบาะนั่งได้เต็ม พวงมาลัยจับได้เต็มไม้เต็มมือทัศนวิสัยดี รับรู้ได้ถึงความ firm ความนุ่มนวลนะเนี่ยอยู่ใน ทางขรุขระเนี่ยมันไม่มีเสียงพวกสิ่งใดแปลกปลอมขึ้นมาเข้ามาในห้องโดยสารรับรู้ได้ว่าช่วงล่างเนี่ยแน่น บ่งบอกได้เลยนะฮะว่าเจ้าของดูแลถึงดูแลดีนะครับเพราะว่ารถใช้อยู่ตลอด แต่ใช้ไม่เยอะลำโพงเนี่ยที่ได้มานะฮะเครื่องเสียงเป็น Harman Kardon นะครับพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย AMG ปรับไฟฟ้านะครับ มี Paddle Shift นะฮะมี Cruise Control ต่างๆนะครับนี่แอร์นาฬิกาจอ นะครับเป็น นาฬิกาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะฮะ ของ Mercedes-Benz ทุกอย่างใช้งานได้ปกติทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ใหม่ นะครับท่านผู้ชมไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายสวยอะสวย พร้อมใช้จริงๆอ่ะลองกระแทกคันเร่งขึ้นมา สักนิดหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมฝนตกนะ ขึ้นมา80โอเค แอร์เย็น ดีเลยนะฮะ 629,000 บาท ดีกว่าขับรถ โอ้มันได้ benz นะได้ benz AMG ท็อปสุดหลังคา panoramic sunroof รถเยอะหน่อยนะท่านผู้ชมผมใช้ความเร็วไม่ได้ จะลอง กระแทกขึ้นคอพวงมาลัย คอสะพาน โอเคฝากระโปรงผมตอนรีวิวน่าจะปิดไม่สนิท ตัวนี้ต้องปิดให้สนิทนะไม่งั้นเซ็นเซอร์มันจับนะต้องกระแทกลงแรงๆหน่อย โอเคนะฮะช่วงลงช่วงล่างดีนะครับสมบูรณ์นะ สมบูรณ์ นี่แหละเราได้รถที่ได้รับการดูแลรักษาก็โชคดีสำหรับคนที่ซื้อต่อไป นะครับก็ใครสนใจนะฮะคันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าอยู่ไม่นานหรอก ที่รีวิวมาก่อนหน้านี้ไมล์ 70,000 ไมล์ 60,000 เคยเจอนะไมล์ 50,000 ก็เจอนะแต่สภาพภายในสู้คันนี้ไม่ได้อะท่านผู้ชม คันนี้ผมขอชื่นชมเลยนะเจ้าของเดิม ดูแลรักษารถได้ดีเยี่ยมจริงๆนะครับ บ้านนี้เราต้องเหมาให้หมดนะ ซื้อรถขายรถเนี่ย นะครับสำหรับคันนี้ท่านผู้ชมนะฮะ ในมุมมองของผมนะฮะ perfect ใครสนใจก็ 0915577695 โทรหาผมได้เลยครับจองให้ทันไปไวแน่นอน เห็น2นิ้วไหม ต้องยก2นิ้ว นะฮะออกห้าง 4,490,000 วันนี้ 629,000 บาทราคาดีมากๆนะฮะประวัติก็เนียบเลย body สวยเกรด A บวกภายใน A บวก ช่วงล่างดีสมรรถนะดีเครื่องยนต์เดินนิ่งเกียร์เปลี่ยน smooth เป็นรถที่สมบูรณ์อีกคันหนึ่งที่ผ่านมือผมใครสนใจนะฮะคันนี้ไปไวแน่นอน 0915577695 เบอร์ผมโทรมาได้เลยคุณได้ของดีแน่นอนนะครับรับประกันนะไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำเลขไมล์แท้ระบุในสัญญาซื้อขายได้ไม่ใช่แค่พูดปากเปล่าเอารถคันนี้ไปตรวจสอบศูนย์ benz ได้ พาช่างมาดูได้หรือจะโทรมาขอข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังหน้าเล่มทะเบียนเอาไปเช็คประวัติไม่มีปัญหาผมนำเสนอด้วยความตรงไปตรงมาและชัดเจนไม่กังวลใดๆอยู่แล้วในคำพูดของตัวเองใครซื้อรถกับผมก็สามารถที่จะบันทึกคลิปนี้เก็บไว้ได้เลยนะครับ ผมบอกเบอร์ไปยัง บอกไปแล้วนะผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ย้ำจุดยืนนะฮะ ผมนำเสนอด้วยความจริงใจ มีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับมาเจอกันต้องเจอรถที่ดีแบบนี้ด้วยครับ